ເອົາ
จะได้
ລົງມື ລົງມື ກ້ອຍຂົມ.
ຢູ່ນີ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ມາເດີ ມາເດີ
ສະບາຍດີເດີ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນ.
ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້າ ກິນເຂົ້າເດີ. ມາ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກະກູ້ຂອງເພິ່ນ ທາງນາມັນແຫ້ງເລີຍເດ້ 3 ເດືອນແລ້ວ ດຽວຊິໄປຂາຍໄດ້ຈັ່ງໃດນະ.
ແມ່ນລະ ຕົວໃດແຫ້ງແລ້ວກະ
ມາພີ່ນ້ອງມາ
ກູ້ໃສ່ກະເປົາ.
ເອົາລົງມາເພດໄດ້ສ່ວນໜຶ່ງ. ຈັບສະບາຍ.
ປ້ອນນ້ອງນຸ່ງກັນນະ. ເອົາເລີຍ.
ຮະ?
ຢູ່ພຸ້ນ ບ້ານອີ່ແມ່ພຸ້ນ ຢູ່ພະລານ.
ເທົ່າໃດ?
25,000.
ພໍກິນເນາະ.
ອ່ະ ແຊບບໍ່? ອີ່ມແລ້ວບໍ່? <laughs> ກິນເອງຈ້ະ.
ກິນຍັງບໍ່ຮູ້.
ໄດ້ອີ່ມແລ້ວ.
ຂົມເນາະ ສົ້ມກ້ອຍຂົມ. ແມ່ ແມ່ ລູກຄ້າມາ ກຳລັງກິນເຂົ້າເນາະ ລູກຄ້າມາ.
ນີ້ລອງຈອດ.
ໄປກິນ. ຖາມວ່າ ເອົາກິນ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າ.
ເອກັບພີ່ອັນນີ້ເນາະ ກິນເຂົ້າ. ໃສ່ຕຳ ມີຕຳເຮຍນີ້.
ຂາຍແຊບບໍ່จ๊ະ? ມາກິນເຂົ້າມາ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ຕອນນີ້ໄປຂາຍຕຳກັນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ກິນທ່າ.
ຕຳຕີນບໍ່ ຕຳຫຍັງ?
ມາ ເອີຍ ອັນນັ້ນກິນຂົ້ວເປັດ ອັນນັ້ນ ເນາະ ມາ ມາ ຮະ ກິນແລ້ວ ກິນແລ້ວ. ມື້ນີ້ບໍ່ຢາກໜາວແລ້ວ ແຕ່ວ່າຮ້ອນຂະໜາດ ຫວ່າງວານມື້ຊືນນີ້ລົມແຮງພີ່ນ້ອງ.
กินไก่ ตำปลาหมึกก็มีบ่
นั่น กินเป็ดกินเป็ด อันนั้นกินชิ้นเป็ดแล้วนั่นวะ
แล้วก็
อิ่มแล้ว
จักดอก
มากินมะ อืม อืม
เดียวนะ
ไม่อยากไปได้ขนมอิ่มครับ
ปากก็เด้อ แต่มันหักว่ามีคนดอกคนดอก
มาจะใช้
กินได้ไหม
มาจะใช้เจ้า
เป็นไงกินยุ่ยเบียกเขากล่อง
เสียงมา
ลูกค้าเข้าห้าง
สบายดี นางเอกได้นี่ฮะ
มาแต่เกาหลีบ่
มาแต่เกาหลี
หนาวบ่
เนาะ
ให้กินข้าวอะ
กิน
ก้อยขมก้อยขม
มา
ตำไปกินในไส
ตามกินอยู่นาไปนาไปกินอยู่นา
เห็นนาแซกบ่เป็นนี่
ในเหือนแม่จีน
ผู้สาวมากินข้าวนำกินข้าวแซ่บแล้วมัน
จึงกล่องได้
ผู้สาวกินข้าวนำกินข้าวแซ่บแล้วมันเนี่ย
กินข้าวเด้อ คนในกล่องเขาแหละ
เวียดนามมาพี่เลย
เออ
มาแต่บ้านได้ไหมเฒ่า
มาแต่บ้าน บอกแม่
โอ้ มาไกลเนาะ เอาเงินให้ไปซื้อของกิน
ซื้อกับข้าวกัน
ซื้อข้าว ใจ
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อมาพี่กำ
ขอบใจผู้สาว
ปุ้มกินข้าวนำไปอีก
เอาให้แม่เฒ่าแล้วบ่ ให้เพิ่นซื้อน้ำซื้อใน
สิให้กิน
มากินต่อเจ้า <laughs> กำลังกินเสียพอดีลูกค้าเข้ามาห้านพี่น้อง
น้องอิ่มแล้ว
คอยอิ่มแล้วมะจะกินต่อ ไปขม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวต่อบัดนี้ <laughs> พอดีลูกค้าเข้าห้าน <laughs> ขมผักเลยนอนเพียนอย่างนั้น หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเฮ็ดเวียกต่อ ปิ้นมันพี่น้อง ให้บ่าวกุ้งเพิ่นเป็นคนปิ้น ส่วนนี่ฟากนี่ก็ของเฮา ฟากนี่ก็ของย่า ปิ้นง่ายบ่บ่าวกุ้ง ง่ายอยู่เนาะ ตัวนี้สองแดด
ปิ้นไปปิ้นมาแล้วมันจึงแห้งไว
<laughs> แม่น เราเฝ้ามื้อหนึ่งเราก็ต้องได้ปิ้น บ่แล้วมันสิบ่แห้ง 3-4 แดดพู้นแหละ ตัวนี้ก็หากะตาก
บางบ่อนมันหนาเนาะ แดดเข้าตัวนี้
ผ้าบัดเราบ่หลาย นี่ อัน ยังบ่อยากแห้ง หากะเอาตากมื้อนี้ เปลี่ยนข้อยบ่ <laughs> เอ้ย
ข้าบ่ได้เข้าห้านบ่เจ้า
ฮะ <laughs> บ่
ข้าบ่ได้เข้าห้านบ่
เมื่อกี้นี้มาตั้งกันสองคนบ่มานะ ว่าญาติกัน
หือ
<laughs> ญาติกันวะ
ญาติ
ตามไปข้อยก่อนเพิ่นว่า ข้อยฟ้าวเมื่อ เรามาสั่งสองเทื่อเด้ ว่างั้นเทื่อแรกมาตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นแล้วก็กินบ่อิ่มแล้วก็มาสั่งอีก <laughs> อันนี้ตัวนี้หนาเนาะ ผ้าบัดบ่มี ตากตัวนี้หนาโพด
ตัวนี้แห้งแล้ว
นานแห้ง อยากแห้งแล้วเนาะ มันแดดมื้อนี้เนาะ
แบบที่สามตัวนี้ยังแห้งแล้วนี่
วานนี้บ่ค่อยแดดปานใด มื้อนี้แดดกล้าแดดแห้งก็สิแห้งไวอยู่ดอกเนาะ ให้บ่าวกุ้งเพิ่นปิ้นไป <laughs> สมิงก็สิเป็นคนอันนี้พี่น้องนี่ ใหญ่ๆให้มันแบบบางๆ บ่งเนี่ยมันหนามันก็สิบ่แห้งติ ตัวนี้บ่ยังแห้งปานใดตัวนี้ 3-4 แดดก็ได้ขายแล้วนี่เนาะ ขายได้แล้ว 3-4 แดด คันบ่แห้งคักเพิ่นก็อยากตัดอะไรเนาะ นี่ แต่ละมื้อก็ <laughs> เฝ้าไปนำก็สละวนนำแบ้นำงัวนะพี่น้อง แถบซ้ายเนี่ยทั้งงัวทั้งแบ้หลาย <laughs> แต่ละมื้อนะ มันบ่มีหัวขันเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้แห้งแล้วนี่
แห้งแล้วบ่
แห้งแล้วตัวนี้ แห้ง
เนาะ แห้งแล้วเนาะ
อีกแดดหนึ่ง
อีกมื้ออื่น อันนี้อยากหนานะเนาะ หนาหลายก็นั่นแห้ง ໂຊນເບິ່ງນີ້ກໍເປັນຂອງຍ່າ <laughs> ຍ່າເພິ່ນກໍຊື້ມັນມາຕາກຂາຍຄືກັນ. ໂຕນີ້ແຫ້ງແລ້ວເນາະ ໂຕນີ້ເພິ່ນຫາກະພັນແລ້ວກໍຢາຍມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ຂອງເຈົ້າໄດ້ຈັກສອບຍ່າ?
ໄດ້
ແມ່ນບໍ່ເນີ້ຍ ໂຕສອບຂາວນີ້ ຫ້າສອບເຄິ່ງ. ໂອ້ຍ ນີ້ຍ່າລາວກໍພັນຄືກັນ. <laughs> ອັນນີ້ເຈົ້າຊື້ສອບເທົ່າໃດຍ່ານີ້?
ຊື້ເປັນໂລ ໂລລະ ພັນ.
10 ໂອ້ ໂອ້ ໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ຫົວບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ.
ໃຫຍ່ມັນແລ້ວ ຂາວກໍຂາວ.
ແມ່ນເນາະ ມັນກໍຂາວ. ມື້ນັ້ນເຈົ້າເຮັດອັນມາໃຫ້ອານົນກິນນະ ແຊບເດ້.
ມັນອັນນັ້ນເດ້ ມັນໂຕແດງ.
<laughs> ມັນອັນນີ້ແຫຼະ
ບໍ່ແມ່ນແຫຼະ ອັນນີ້ ມັນນີ້ມັນຊິພອງ
ແດງໆແບບໜຶ່ງບໍ?
ເອີ ແບບ
ມັນໜຽວເນາະ ຕົວນັ້ນເນາະ ແມ່ນເນາະ.
ອັນນີ້
ຕົວນີ້ມັນຢາກ
ເຮົາເອົາກະໜຽວແລ້ວລະ.
ຜົງໆ ແຊບພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມຫວານກິນ. ໜຶ່ງ
ອັນນີ້ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ມີ ມື້ນັ້ນຫຼາຍເດ້ ມັນປອມມາຫຼາຍເດ້.
ຂອງອີ່ແມ່ກໍມີຫຼາຍຢູ່ເດ້. ຕົວຫົວອິດໆແດງໆຫັ້ນເດ້.
ເອີ
ຕົວນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ມີແຕ່ມັນຫົວຂາວນີ້ເນາະ ແຕ່ມັນໃຫຍ່ເດ້ມັນອັນນີ້. ຄືນນີ້ກໍພາກັນພັກຈົນ 9 ໂມງ 10 ໂມງເຊົ້າອະ. <laughs> ພັນ ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ພັນກະບໍ່ເອົາໜາຫຼາຍ ແລ້ວກໍບໍ່ເອົາບາງຫຼາຍ ຄັນບາງຫຼາຍກໍແຕກເນາະ ບາງຫຼາຍກໍແຕກນີ້ ໜາຫຼາຍກໍນານແຫ້ງ.
ໄປບ້ານ
ຍ່າງມາຖາມຍ່າເນາະ ມັນລາວກໍຕາກ ມັນແຫ້ງໄດ້ສີ່ຫ້າສອບ. ກໍມີລູກຄ້າມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີລູກຄ້າມາຊື້ຕຳອີກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ນ້ຳປັ່ນ <laughs> ນ້ຳປັ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເພິ່ນມາຊື້ນ້ຳປັ່ນນີ້ ໃສ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ສາວມິງໃສ່ຄົບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພາະວ່າໄຟດັບ. ຕາກະບາບ ລູກຊາຍເພິ່ນໄດ້ກິນນ້ຳປັ່ນ ບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ. ໃສ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນີ້ຍ ຈັ່ງໃດກະຊິໄດ້ປັ່ນກິນເອງແລ້ວໃດ໋. <laughs> ເອີຍ ໄຟດັບ ຍັງບໍ່ມາຢູ່ ດັບຕັ້ງແຕ່ດົນໆແລ້ວ ຄິດວ່າຊິມາໄວຊັ້ນດອກ. ໄຟຟ້າກໍໄດ້ <laughs> ເບິ່ງໝານ້ອຍກໍຫຼັບ ກັບແມວໝຽວເນີ້ຍ.
อานนท์ โอ้ย แมงไม้แมงหยังกะตอมอยู่ นอนซะลูก นอนซะ นอนหลับซะ <laughs> คลิปนี้สามีก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชม คอมเมนต์ให้กำลังใจตลอด พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี